Homemade Tonkatsu หมูทอดเป็นอาหารพื้นๆที่ทำง่าย ถ้าใครเบื่อหมูทอดธรรมดาแบบไทยลองมาทำหมูทอดชุบเกล็ดขนมปังแบบญี่ปุ่นที่เรียกว่า Tonkatsu กินดูบ้างก็อร่อยดีนะคะ ส่วนประกอบก็มีหมูสันในหรือสันนอกก็ได้นะคะ ซีอิ๊วญี่ปุ่น มิริน พริกไทยขาว ไข่ไก่ แป้งสาลี เกล็ดขนมปัง สไลด์หมูเป็นชิ้นบางความหนาไม่เกิน1เซนนะคะ หมักหมูค่ะ ด้วยซีอิ๊วญี่ปุ่น มิริน พริกไทยขาวนิดหน่อยนะคะ บางใช้เวลาหมักประมาณ 1-2 ชั่วโมง โดยแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ จากนั้นก็เป็นขั้นตอนทำให้กรอบค่ะ ก็โดยการชุบแป้งสาลีตามด้วยไข่ แล้วก็ชุบแป้งสาลีทับไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ชุบไข่ ปิดท้ายด้วยการชุบเกล็ดขนมปัง การที่ชุบหลายชั้นจะทำให้ผิวนอกมีความกรอบน่ากินมากขึ้นค่ะ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ นำหมูที่เตรียมไว้ลงทอด ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผิวนอกมันจะไหม้ซะก่อนที่ข้างในจะสุก พอสุกแล้วก็ ยกขึ้นมาพักไว้บนตะแกรงนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ ลงในจานที่จัดไว้ด้วยผักที่เป็นเครื่องเคียงทำให้ดูน่ากินนะคะ ขั้นตอนมีแค่นี้เองค่ะ ง่ายมาก